เคยรู้สึกไหมคะว่า To-Do List มันยาวมาก มองไม่เห็นปลายทางเลย แล้วสมองก็แบบตื้อไปหมด เหมือนกำลังจมอยู่ใต้กองงานเลยค่ะ
ครับ อาการงานล้นมือหรือ work overload แบบนี้ อืม เป็นกันเยอะจริง ๆ นะครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมา deep dive หาทางออกจากความรู้สึกท่วมท้นแบบนี้กันค่ะ โดยจะลองเชื่อมโยงเทคนิคจัดการงานสมัยใหม่ๆเนี่ยเข้ากับหลักธรรมโบราณที่เอ่อน่าสนใจมาก คือการงานไม่อากูล
ใช่ครับ เป้าหมายก็คือ หาทางเคลียร์ทั้งงานทั้งใจ ให้มันโล่งโปร่งขึ้น
คำว่างานอากูลนี้มันหมายถึงอะไรคะ พอจะขยายความได้ไหมคะ
ได้ครับ คือคำว่างานอากูลในทางพุทธศาสนาเนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ได้แปลว่างานเยอะนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่มันหมายถึงงานที่มันคั่งค้าง สับสน วุ่นวายทำไม่เสร็จไม่เป็นระเบียบ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันรกๆอยู่ในหัวในใจเรานี่เอง
ประมาณนั้นเลยครับ ส่วนการงานไม่อากูลก็เลยไม่ใช่การไม่มีงานทำนะ แต่คือการจัดการงานให้มันเสร็จ ให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่พอกพูนจนรกสมองรกใจ
แล้วเคล็ดลับของการงานไม่อากูลนี่คืออะไรคะ
หัวใจสำคัญจริง ๆ มี สาม เสาหลักครับ คือ หนึ่ง. ปฏิรูปการี อันนี้คือรู้ว่าควรทำอะไรก่อนหลัง หรือเมื่อไหร่ คือการจัดลำดับความสำคัญนั่นเอง สอง. ทุลวา คือความใส่ใจ ความจดจ่อ มีสมาธิ หรือที่สมัยนี้เรียกว่า deep work นะครับ
ค่ะ
และ สาม. อุฏฐาตา อันนี้คือความขยันหมั่นเพียร การลงมือทำจริงจัง ไม่ท้อถอย
ฟังดูดีเลยค่ะ งั้นถ้าจะเอาหลัก สาม ข้อนี้มาใช้จริง ๆ เนี่ย เราควรจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ ต้องเคลียร์สมองก่อนไหมคะ
ใช่เลยครับ จุดเริ่มต้นที่ดีมากคือการ brain dump
Brain dump
ครับ คือการเททุกอย่างที่มันค้างค้างคาคาๆอยู่ในหัวเราออกมาให้หมดเลย ไม่ว่าจะเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ เรื่องงาน เรื่องส่วนตัว
อ๋อเขียนออกมาให้หมดเลยใช่ไหมคะ แค่คิดว่าได้เขียนออกมาก็รู้สึกว่าน่าจะโล่งขึ้นแล้วนะ เพราะจริง ๆ สมองเราก็ไม่ได้ถูกสร้างมาให้เป็นโกดังเก็บข้อมูลเนาะ
ถูกต้องครับ สมองเราเก่งเรื่องคิดสร้างสรรค์ แก้ปัญหา แต่จำไม่เก่งเท่าไหร่ การทำ brain dump มันเหมือนเรายกภูเขาออกจากอกเลยนะ ได้เป็น master list มาแทน
ค่ะ
พอมันออกมาจากหัวหมดแล้วอ่ะความกังวล ความฟุ้งซ่านที่มันเป็นก้อนเมฆลอยๆ อยู่เนี่ย มันจะกลายเป็นรายการที่จับต้องได้ ชัดเจนขึ้น
อืม พอทุกอย่างมันชัดเจนขึ้น การจัดลำดับความสำคัญในขั้นต่อไปมันก็จะง่ายขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนหมอกควันในหัว ให้เป็นแผนที่ที่เรามองเห็นเส้นทางว่าต้องทำอะไรบ้าง
พอมีแผนที่แล้วก็ต้องมีเข็มทิศใช่ไหมคะ เห็นมีเครื่องมือหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ Eisenhower Matrix อันนี้ช่วยได้เยอะไหมคะ
ช่วยได้มากเลยครับ Eisenhower Matrix เนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราแยกแยะงานด้วย สอง แกนง่ายๆ คือด่วนกับสำคัญ
อ๋อ ที่แบ่งเป็นสี่ช่องใช่ไหมคะ
ครับผม ช่องแรกเลย คิว วัน ก็คือ ด่วนและสำคัญ อันนี้เป็นงานไฟไหม้ต้องรีบทำทันที
ค่ะ พวก deadline กระชั้นชิดปัญหาเร่งด่วน
ใช่ครับ ส่วนช่อง สอง คิว สอง อันนี้ไม่ด่วนแต่สำคัญ พวกงานวางแผน งานพัฒนาตัวเอง การสร้างความสัมพันธ์ อันนี้แหละคือหัวใจเลย ต้องจัดเวลาทำ schedule
อันนี้สำคัญแต่คนมักจะผัดไปเรื่อยๆ เนาะ
ถูกต้องครับ เพราะมันไม่ด่วนไง ช่อง สาม คิว สาม คือด่วนแต่ไม่สำคัญ พวกงานแทรกหรือเรื่องจุกจิกที่คนอื่นขอมา ถ้ามอบหมายให้คนอื่นทำได้ก็ควรทำ delegate
ค่ะ และสุดท้าย คิว โฟร์ คือไม่ด่วนและไม่สำคัญ
ครับ อันนี้เป็นพวกสิ่งรบกวน หรืออะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งไปเลย delete
แต่เอาเข้าจริงนะคะ การจะจัดเวลาให้ คิว สอง เนี่ย มันยากเหมือนกันนะ แรงดึงจาก คิว หนึ่ง กับ คิว สาม มันเยอะมากเลยค่ะ
จริงครับ อันนี้เป็นความท้าทายเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ การที่เราพยายามใช้เวลาใน คิว สอง อย่างมีสตินี่แหละ เช่น วางแผน เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เนี่ย มันคือการฝึกปฏิรูปการมีอย่างแท้จริงเลยนะ
อ๋อ คือการมองไปข้างหน้า
ครับ ไม่ใช่แค่จัดตาราง แต่มันคือปัญญาในการมองว่า การลงทุนเวลาใน คิว สอง ตอนนี้เนี่ย มันจะช่วยลดหรือป้องกันปัญหาไฟไหม้ใน คิว วัน ในอนาคตได้ยังไง
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นการทำงานเชิงรุก
ใช่ครับ อ๋อ นอกจาก Matrix ก็ยังมีวิธี MoSCoW นะครับ must should could won't อันนั้นก็ใช้จัดลำดับงานในโปรเจกต์ได้ดีเหมือนกัน
อืม พอเราจัดลำดับได้แล้วว่างาน คิว สอง มันสำคัญ อย่างเช่น เตรียมงานประชุมใหญ่ แต่พอมองแล้วมันก็ยังดูใหญ่มากจนท้ออยู่ดี จะเริ่มตรงไหนดีคะ มันช่วยแก้ความรู้สึกอากูลตอนเจองานใหญ่ ๆ ได้ไหม
แก้ได้ครับ ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า Work Breakdown Structure หรือ ดับเบิลยู บี เอส
ดับเบิลยู บี เอส
ครับ หลักการง่ายๆ คือ ซอยงานใหญ่ ๆ ที่ดูน่ากลัว ให้เป็นงานย่อยๆย่อยๆ ที่เราจัดการได้จริง อย่างเตรียมงานประชุมใหญ่ ก็อาจจะแตกเป็น list รายชื่อแขก ติดต่อสถานที่ จองวิทยากร เตรียมเอกสารทำสไลด์อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ซอยให้เล็กลงเรื่อย
ครับ พอเห็นเป็นขั้นเล็กๆ แบบนี้ มันก็ลงมือทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เปลี่ยนความรู้สึกท่วมท้นให้เป็น action plan ที่ชัดเจน
ๆ อ่า พอซอยงานให้เล็กลงแล้ว จัดลำดับแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือทำจริง มีเทคนิคไหนช่วยให้เราจดจ่อทำตามแผนได้ดีขึ้นไหมคะ เพราะบางทีรู้ว่าต้องทำอะไรแต่ก็ยังเออเริ่มไม่ได้อยู่ดี
มี สอง เทคนิคที่นิยมใช้คู่กันครับ คือ time blocking กับ Pomodoro Technique
Time blocking นี่คือการจองเวลาในปฏิทินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บล็อกเวลาเป็นเลยว่า ช่วงเวลานี้เราจะทำงานชิ้นนี้ เหมือนเรานัดหมายสำคัญ ส่วน Pomodoro คือการตั้งใจทำงานแบบจดจ่อเลยนะ ยี่สิบห้า นาที แล้วพักสั้นๆ ห้า นาที แล้วก็ทำวนไป
อ๋อ ทำ ยี่สิบห้า พัก ห้า
ครับ การใช้ Pomodoro ในช่วงเวลาที่เราบล็อกไว้เนี่ย มันช่วยฝึกสมาธิหรือทราวิลาได้ดีมาก แล้วก็สร้างวินัยในการลงมือทำหรืออุทธาตาด้วย
แล้วมันช่วยเรื่องการเริ่มต้นยังไงคะ
มันช่วยลดแรงต้านทางจิตใจได้เยอะเลยครับ แค่เราคิดว่า โอเค ลองทำแค่ ยี่สิบห้า นาที มันง่ายกว่าคิดว่า โอ้โห ต้องทำให้เสร็จทั้งชิ้น เยอะเลย
จริงด้วยค่ะ ฟังดูทำตามได้ง่ายขึ้นเยอะเลย และเพื่อให้ทั้งหมดนี้มันยั่งยืน นอกจากลงมือทำเองแล้ว การรู้จักมอบหมายงาน คิว สาม ที่ไม่สำคัญให้คนอื่น
ครับ การ delegate
ค่ะ แล้วก็เอ่อการฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ การจัดการความเครียดเช่น เลิก multitasking พักผ่อนจริง ๆ จัง ๆ หรือแม้แต่การสื่อสารขอความช่วยเหลือ หรือกล้าปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่ใช่ ก็น่าจะสำคัญเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ ทั้งหมดเนี้ยคือองค์ประกอบที่ทำให้มันยั่งยืนจริง ๆ สรุปแล้วกระบวนการทั้งหมดที่เราคุยกันมา เพื่อไปสู่การงานไม่อากูลเนี่ย ก็คือ ห้า ขั้นตอนหลักๆ นะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ
หนึ่ง. ระบายสมอง Brain Dump ให้หัวโล่งก่อน สอง. จัดลำดับ Prioritize ด้วย Matrix หรือวิธีอื่น สาม. ย่อยงาน Deconstruct ด้วย ดับเบิลยู บี เอส สี่. จัดตาราง Schedule ด้วย Time Blocking และ ห้า. ลงมือทำ Execute ด้วย Pomodoro
ครบเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายสุดท้ายเนี่ย ไม่ใช่แค่การมี To-Do list ว่างเปล่านะครับ แต่คือการมีจิตใจที่สงบ ไม่วุ่นวาย ไม่อากูล เพราะเรื่องงาน
ชัดเจนมากเลยค่ะ เป็นการผสมผสาน หลักการเก่าแก่กับเทคนิคสมัยใหม่ที่ลงตัวมาก งั้นคำถามสุดท้ายที่อยากฝากให้ผู้ฟังลองไปคิดต่อจาก Deep Dive วันนี้ก็คือ นอกเหนือจากเทคนิคต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย มีนิสัยเล็กๆ แค่อย่างเดียวที่เกี่ยวกับปฏิรูปการี การเลือกทำสิ่งที่ถูกเวลา ทุรวา การจดจ่อ หรืออุทธาตะ การลงมือทำที่แต่ละคนคิดว่าสามารถเริ่มฝึกได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อให้การทำงานของเราไม่อากูลมากขึ้น ทีละนิดๆ จะเป็นอะไรได้บ้างคะ ลองนำไปคิดเป็นการบ้านดูนะคะ